ก็สวัสดีนักเรียนชั้นป .1 ทุกคนนะครับผมพบกับครูบาสอีกเช่นเคยนะครับในรายวิชาประวัติศาสตร์นะครั้งนี้เป็น EP ที่ 3 แล้ว นะครับก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันในเรื่องของประโยชน์ของปฏิทินนะครับหลังดูคลิปวิดีโอจบแล้วก็จะมีใบงานนะครับ นะครับทีนี้เรามาดูกัน จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับบอกประโยชน์ของปฏิทินนะครับ อันนี้เป็นรูปภาพของปฏิทินนะ ปฏิทินมีประโยชน์อย่างไร ใครรู้บ้าง นะครับปฏิทินนะครับ เขาถามว่าในรูปภาพที่นักเรียนเห็นปฏิทินเดือนใดนะครับเดือนที่ลงท้ายด้วยคมมีกี่วันนะครับ ปฏิทินเดือนนี้ก็คือเดือนพฤษภาคมนะครับเดือนที่ลงท้ายด้วยคมก็จะมีทั้งหมดกี่วัน31วันนะครับ นี่นะครับ เดือนที่มี31วันได้แก่นะครับ1มกราคม2มีนาคม3พฤษภาคม4กรกฎาคม5สิงหาคม6ตุลาคมแล้วก็7ธันวาคม อันนี้เป็น ปฏิทินเดือนเมษายนนะครับเดือนที่ลงท้ายด้วยยนเนี่ยมีทั้งหมดกี่วันลูก30วันนะครับ จะมีด้วยกัน4เดือนได้แก่เมษายนกันยายนมิถุนายนแล้วก็พฤศจิกายน สุดท้ายนะครับเดือนกุมภาพันธ์นะครับมีทั้งหมดกี่วันลูก28วันนะครับ28วันหรือ29วันนะครับ นะ แล้วแต่ปีนะครับจะไม่เหมือนกันนะ แต่ในทุกๆ4ปีเนี่ยจะมี29วันอยู่1ปีนะครับ1ปี นะ เราใช้ประโยชน์อะไรจากปฏิทินนะครับปฏิทินเนี่ยสามารถบอกวันเดือนปีบอกวันสำคัญต่างๆนะครับช่วยเตือนความจำของเราว่าในวันใดนะครับเราทำอะไรได้บ้างนะครับปฏิทินยังสามารถใช้ดูในวัน ที่ อยู่ในอดีตนะครับแล้วก็อนาคตได้ด้วยนะ นักเรียนจำวันเกิดของตัวเองได้ไหม ถ้านักเรียนจำวันเกิดของตัวเองได้นะครับนักเรียนลองพิมพ์ใต้ความคิดเห็นนะครับเขียนความคิดเห็นมาได้นะครับว่าสมมุติว่า น้องบีมเกิดวันที่ตึ๊ดตึ๊ดเดือนตึ๊ดตึ๊ดพศตึ๊ดตึ๊ดนะครับให้ลองคอมเมนต์มาดูนะครับนะ จะได้รู้ว่านักเรียนจำวันเกิดตัวเองได้หรือเปล่า อันนี้เป็นรูปร่างของปฏิทินนะครับมันจะมีด้วยกันเนี่ยประกอบด้วยตัวเลขนะครับเดือนแล้วก็ปีพศแล้วก็มีคศนะครับแล้วก็ในตารางเนี่ยของแต่ละช่องเนี่ยมันก็จะมีบอก ข้างขึ้นข้างแรมนะครับแล้วก็บอกวันสำคัญต่างๆนะ นะครับในปฏิทินบอกวันสำคัญอะไรบ้างตรงกับวันอะไรนะครับนักเรียนเห็นหรือเปล่าว่า ลูกศรเนี่ยเขาชี้มาในวันที่1ครับวันที่1เนี่ยซึ่งเป็นวันขึ้นปีใหม่นะครับตรงกับวันศุกร์ที่1เดือนมกราคมพ.ศ. 2564นะครับ ต่อมานะครับ ปฏิทิน ใบนี้นะครับใบนี้บอกว่าวันที่26นี่เห็นไหมตัวหนังสือสีแดงนะครับเป็นวันวิสาขบูชาตรงกับวันพุธที่26เดือนพฤษภาคมพ.ศ. 2564 เห็นไหม ต่อมานะครับในปฏิทินบอกวันสำคัญตรงกับวันที่เท่าไหร่นะครับตืดเดือนนี้เป็นเดือนอะไรเดือนสิงหาคมนะครับพ.ศ. 2564 ลูกศรชี้ตรงที่วันที่12นะครับวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระบรมราชินีพันปีหลวงและเป็นวันแม่แห่งชาตินะครับ ตรงกับวันที่ วันพฤหัสที่12เดือนสิงหาคมพ.ศ. 2564นะครับอันนี้คือวันสำคัญนะครับของปฏิทินในแต่ละเดือนนะ อันนี้เป็น วันที่12สิงหานะครับวันแม่นะครับ ปฏิทินช่วยเตือนความจำของเรานะครับทำให้เรารู้เรื่องราว นะครับทำให้เรารู้เรื่องราวใดเกิดขึ้นเมื่อใดนะครับเช่นให้เรียงลำดับเรื่องราวที่เกิดกับเราได้ถูกต้องนะครับ เช่นนะครับวันที่1มกรานะครับเป็นวันขึ้นปีใหม่นะครับ น้ำปั่นไปร่วมงานเลี้ยงปีใหม่นะครับก็คือน้ำปั่นจักรยานไปร่วมงานปีใหม่ในวันที่1ที่ผ่านมานะครับ วันที่17พฤษภาคมน้ำปั่นไปโรงเรียนครั้งแรกก็คือปั่นจักรยานไปโรงเรียนครั้งแรกนะครับอันนี้คือช่วยเตือนความจำของเรานะว่าเอ้ยเราไป เที่ยววันไหนนะครับเราไปทำงานวันไหนหรือเราหยุดวันไหนนะครับปฏิทินช่วยเราเตือนความจำได้ ต่อมาเป็นตัวอย่างเหมือนกันวันที่26พฤษภาคมเป็นวันวิสาขบูชาน้ำปั่นนะครับไปทำบุญกับครอบครัวนะครับ น้ำปั่นไปทำบุญกับครอบครัวนะครับ ต่อมานะครับ วันที่18กรกฎาคมเป็นวันเกิดคุณแม่ของน้ำปั่นนะครับอันนี้ก็ ดูได้นะครับว่าวันเกิดแม่วันไหนวันเกิดใครวันไหนหรือวันสำคัญต่างๆในแต่ละปีเนี่ยมันตรงกับวันที่เท่าไหร่ในวันไหนนะครับเราสามารถดูได้จากปฏิทินนี้เลย
ถ้านักเรียนนึกถึงสีวรรณะสีอื่นไม่ออกให้นักเรียน
ให้นักเรียนบอกสิ่งที่นักเรียนจะทำเพื่อเป็นการเตือนความจำของตนเองนะครับ
แดงแล้วก็ส้มนะคะ
สมมุติว่าเราจะไปโรงเรียนในวันที่เท่าไหร่เอ่ย ในวันที่1กรกฎาคม เราก็ดูวันที่1กรกฎาคมว่ามันตรงกับวันที่เท่าไหร่วันพฤหัสนะครับตรงกับวันพฤหัส ฮะซูมก่อน เห็นไหมลูก ถ้านักเรียนจะมาโรงเรียนวันที่1กรกฎาคมนักเรียนต้องมาในวันพฤหัสนะครับที่1กรกฎาคมนั่นเอง เห็นไหม
ต่อมา
วันเสาร์ที่ 27 กุมภาพันธ์ไปเยี่ยมคุณยายที่ต่างจังหวัดนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเหมือนกันนะครับช่วยเตือนเราได้ นี้เป็นใบงานนะครับใบงานทีนี้เรามาดูใบงานกัน ใครที่ยังไม่ได้ทำก็ทำไปพร้อมใบงานได้เลยนะครับให้นักเรียนวงกลมล้อมรอบวันที่ในปฏิทินที่กำหนดมาให้1วันพร้อมตอบคำถามที่กำหนดให้นะครับ ตืด นะครับ ปึ๊บเดี๋ยวครูยื่นเลื่อนไปข้างบนก่อน นะครับ คำถามข้อหนึ่งเขาถามว่าวันที่นักเรียนวงกลมล้อมรอบตรงกับวันที่เดือนและปีพศใดสมมติว่าครูวงกลมในวันที่ 1แล้วกัน นี่วันที่1แล้วกัน นะครับนี่วันที่1นะครูวงกลมวันที่1นะ1คือตรงนี้นะ เดี๋ยวมันวงกลมไม่ได้ นี่นะครับ วันที่1นะครับครูก็ต้องเขียนไปว่า วัน พุธที่1กันยายน ปีพ.ศ. 2564 นะครับ สิ่งที่นักเรียนจะทำคือยกตัวอย่างเช่น เราจะ ตั้งใจเรียนหนังสืออะไรประมาณนี้นะครับอันนี้คือตัวอย่างนะนักเรียนวงวันไหนนักเรียนก็เขียนไปวันนั้นสมมติวงวันที่25เรียนก็เขียนว่า วัน เสาร์ใช่ไหมตรงกับวันเสาร์เนาะวันเสาร์ที่25นะครับ เดือนกันยายนพ.ศ. 2514 สิ่งที่เรียนจะทำคือตื่นมาดูการ์ตูนอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะ นี่เป็นตัวอย่างของเขานะครับเขาวงวันที่26นะเขาก็เขียนไปวันอาทิตย์ที่26กันยายนนะครับพ.ศ. 2514 สิ่งที่นักเรียนจะทำในวันที่26ก็คือเดินทางไปเยี่ยมคุณยายที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี
เวลาโดนแล้วก็รู้สึกเหมือนมันร้อนแล้วก็
อันนี้เป็นสรุปนะครับ บอกให้ทราบวันเดือนปีได้นะครับประโยชน์ของมันนะบอกให้ทราบวันเดือน บอกให้ทราบวันสำคัญประจำปีนะครับใช้เตือนความจำหรือใช้นัดหมายนะครับทุกอย่างเลยต่อไปนะครับบทเรียนครั้งต่อไปเรื่องช่วงเวลาในชีวิตประจำวันนะครับก็คือเช้ากลางวันเย็นนั่นเอง นะเราจะดูยังไงได้นะครับผมวันนี้ก็จบนะครับจบเพียงเท่านี้เรื่องของประโยชน์ปฏิทินนะครับถ้านักเรียนมีข้อสงสัยไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับและอย่าลืมนะครับดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ เขียนความคิดเห็นมาว่านักเรียนเกิดวันที่เท่าไหร่นะครับอย่างเช่น น้องบีมเป็นคนพิมพ์ก่อนน้องบีมเกิดวันที่ ตึ๊ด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 บ่ายนะครับสมมุติเกิดวันที่5สิงหาคมพศ2555 54อะไรประมาณนี้นะครับนักเรียนก็เขียนไปนะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอให้มีความสุขกับการเรียนรู้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
สีเหลือง สีส้มสีแดง